สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้จะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง การกำหนดลักษณะพิเศษภาพเคลื่อนไหว ส่วนที่ สี่ ภาพเคลื่อนไหวแบบกำหนดเอง คลิกที่รูปภาพของเรา เลือกไปที่เมนูภาพเคลื่อนไหว เลือกปุ่มเพิ่มภาพเคลื่อนไหว ในหัวข้อภาพเคลื่อนไหวชั้นสูง จะมีเมนูย่อยเพิ่มเติมอยู่ สี่ เมนู เช่น เมนูย่อยที่ หนึ่ง เอฟเฟกต์เข้าเพิ่มเติม เลือกเอฟเฟกต์กล่อง แล้วคลิกปุ่มตกลงเมนูย่อยที่สอง เอฟเฟกต์เน้นเพิ่มเติม เลือกเอฟเฟกต์ปั่น คลิกปุ่มตกลง เมนูย่อยที่สาม เอฟเฟกต์ออกเพิ่มเติม เลือกเอฟเฟกต์ข้าวหลามตัด คลิกปุ่มตกลง เมนูย่อยที่สี่ เส้นทางการเคลื่อนไหวเพิ่มเติม เลือกเอฟเฟกต์วงกลม คลิกปุ่มตกลง รวมทั้งหมด สี่ เอฟเฟกต์ เมื่อเสร็จสิ้นแล้ว เลือกปุ่มแสดงตัวอย่าง เพื่อแสดงภาพเคลื่อนไหว จะสังเกตได้ว่า เอฟเฟกต์ที่สี่จะหายไป เพราะว่าเอฟเฟกต์ที่สามเป็นเอฟเฟกต์ออก และควรเป็นเอฟเฟกต์สุดท้าย ให้ลบเอฟเฟกต์ที่สามออกเมื่อลบเอฟเฟกต์การออกออกไปแล้ว เลือกปุ่มแสดงตัวอย่างใหม่อีกครั้ง เราก็จะเห็นเอฟเฟกต์เส้นทางการเคลื่อนไหว ส่วนที่ห้า การเพิ่มและเปลี่ยนภาพนิ่งเป็นลักษณะพิเศษ เลือกไปที่เมนูการเปลี่ยน ในส่วนของหัวข้อการเปลี่ยนไปยังสไลด์ ให้เลือกลักษณะการเปลี่ยนสไลด์มาหนึ่งลักษณะ เช่น ลักษณะแยก และยังมีลูกเล่นปุ่มตัวเลือกเอฟเฟกต์อีกหนึ่งปุ่ม มีทั้งออกแบบแนวตั้ง เข้าแบบแนวนอน ออกแบบแนวนอน เข้าแบบแนวตั้ง จะทำการเลือกเอฟเฟกต์ออกแบบแนวนอน เสร็จแล้ว เลือกปุ่มเริ่มการนำเสนอสไลด์ สังเกตเมื่อเริ่มนำเสนอสไลด์ จะมีเอฟเฟกต์การเปลี่ยนสไลด์ ลองอีกครั้งนะครับ เลือกปุ่มเริ่มนำเสนอสไลด์อีกครั้ง จากนั้นคลิกซ้าย เพื่อดูการเคลื่อนไหวทั้งหมด ทบทวนกันอีกครั้งนะครับ ส่วนที่สี่ ภาพเคลื่อนไหวแบบกำหนดเอง คลิกที่รูปภาพของเรา เลือกไปที่เมนูภาพเคลื่อนไหว เลือกปุ่มเพิ่มภาพเคลื่อนไหว ในปุ่มเพิ่มภาพเคลื่อนไหว จะมีเมนูย่อยเพิ่มเติมอยู่สี่เมนู คือ เมนูย่อยที่หนึ่ง เอฟเฟกต์เข้าเพิ่มเติม เมนูย่อยที่สอง เอฟเฟกต์เน้นเพิ่มเติม เมนูย่อยที่สาม เอฟเฟกต์ออกเพิ่มเติม เมนูย่อยที่สี่ เส้นทางการเคลื่อนไหวเพิ่มเติม ส่วนที่ ห้า การเพิ่มและเปลี่ยนภาพนิ่งเป็นลักษณะพิเศษ เลือกไปที่เมนูการเปลี่ยน ในส่วนของหัวข้อการเปลี่ยนไปยังสไลด์ จะมีลักษณะพิเศษให้เลือกหลายลักษณะ เช่น ลักษณะเปิดเผย และยังมีลูกเล่นปุ่มตัวเลือกเอฟเฟกต์อีกหนึ่งปุ่ม สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ สรุปในบทเรียนนี้จะสอนเกี่ยวกับ การกำหนดลักษณะพิเศษภาพเคลื่อนไหว มีให้เลือกใช้หลากหลายรูปแบบ และลักษณะก็จะแตกต่างกันออกไป สามารถเลือกใช้ให้ตรงกับเนื้อหาในงานนำเสนอของเราได้ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า ขอบคุณครับ